การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ลัคนาราศีพฤษภนะครับในส่วนจังหวะของเดือนพฤศจิกายนนะครับถ้าเปรียบเทียบน้ำหนักของดวงดาวแล้วเนี่ยนะถามว่ามีข้อดีมากกว่าหรือว่าข้อเสียมากกว่านะก็ต้องตอบว่าเป็นในลักษณะแบบครึ่งครึ่งนะครับเพราะเวลาจะมีเรื่องดีก็จะมีตัวขัดนะ ถ้าจะมีเรื่องเสียก็จะมีตัวช่วยนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครึ่งครึ่ง เอาเรื่องที่จะเป็นข่าวดีก่อนนะครับของชาวพฤษภเนี่ยนะก็ต้องพูดถึงว่าในเรื่องของเงินเงินทองทอง ถ้าสมมุติว่าเราเคยติดปัญหาธุรกิจเราเคยติดปัญหาในเรื่องช่องทางการทำมาหากินนะครับช่องทางการที่จะมีรายได้ต่างๆเข้ามาเนี่ยนะ เดือนนี้นะครับความเหนื่อยยากที่จะหาเงินนะมันจะเบาลงนะครับใครเคยลงทุนใครเคยทำธุรกิจที่ต้องลงทุนนะมีของในสต็อกต่างๆนานานั่นนะครับก็จะถือว่าเป็นเดือนที่จะเริ่มระบายของนะออกไปนะครับแล้วก็จะมีกำไรเนี่ยนะครับต่างๆนั้นกลับเข้ามา ลูกค้านะเก่าๆนะครับที่เคยแวะเวียนกันมาแล้วก็หายหน้าหายตากันไปก็จะนะครับโคจรกลับเข้ามานะครับสร้างเงินสร้างทองสร้างรายได้นะครับให้กับชาว พฤษภเองนะครับตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลยนะดังนั้นนะครับใครมองว่าตัวเองโอ้โหเงินฝืดมากนะที่ผ่านมาเนี่ย เดือนนี้นะครับจะค่อยๆนะดีขึ้นมาตั้งแต่ ต้นเดือนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลหลายๆอย่างไปนะถือว่ามีเรื่องดีเข้ามาแล้ว นอกจากจะเป็นเม็ดเงินนะที่เกิดขึ้นจากการค้าการทำธุรกิจแล้วนะครับก็จะมีในเรื่องของช่องทางนะครับในการทำธุรกิจต่างๆนะครับเกิดขึ้นด้วยนะเช่นว่า เราจะไปพบลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่ไม่เปิดโอกาสนะเดือนนี้นะครับก็จะกลับมาเปิดโอกาสให้เข้าไปพบให้เข้าไปคุยให้เข้าไปเจรจานะครับรวมถึงว่าเข้าไปนำเสนอสินค้าต่างๆนะครับ เกิดขึ้นนะพอมันมีโอกาสแล้วนะครับเราก็มาดูสิว่าดาวกุศลดาวบุญของตัวพฤษภเองมันพร้อมเต็มที่แก่เต็มแล้วหรือยังนะก็ต้องตอบว่ายังไม่พร้อมนะถึงแม้ว่ามีโอกาสดีๆโอกาสทองเข้ามาเนี่ย แต่ก็ยังถือว่ายังมีแววนะในการหลุดล่วงนะครับโอกาสที่จะไขว่คว้าเอาไว้ได้นะฮะแต่ทีนี้ดาวแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะน่ากลัวอะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นดาวของการเติมบุญเติมกุศลนะครับให้กับเรือนชะตาของตัวพฤษภเองนะเราก็นะไหว้พระในบ้านนะเช่นพ่อเช่นแม่อย่างเงี้ยนะครับ ดูแลเขานะครับขอพรอันประเสริฐให้เกิดขึ้นนะเกิดบุญกตัญญูกลับมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นบุญกตัญญูก็มาเกื้อหนุนนะหนุนนำชะตาชีวิตนะครับรวมถึงว่าการไปไหว้นะพระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับตามวิหารตามอารามต่างๆใกล้จังหวัดของท่านนะครับใกล้บ้านพักของท่านนั่นแหละนะก็จะถือว่าได้พรอันประเสริฐนะครับกลับเข้ามาด้วยนะแต่ถ้าใครไม่ถนัดไปที่ไหนเลยนะครับก็เจริญกรรมฐานนะนั่งสมาธิภาวนาสวดมนต์ภาวนานะครับมันก็จะช่วยเพิ่มนะน้ำหนักนะครับในคำพูดในวาจาให้กับชาวพฤษภเวลาจะไปเจรจานะเรื่องธุรกิจนะครับเรื่องขอเงินขอทองกับใครก็ตามแต่นะก็จะถือว่ามีผลดีนะเกิดขึ้นนะครับเขาฟังเราแล้วเนี่ยนะเหมือนต้องมนต์สะกดนะในเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเจรจาทำธุรกิจการค้าเมื่อเปิดโอกาสเปิดขึ้นมาเราเติมบุญนิดหน่อยนะครับก็จะทำได้สำเร็จสมหวังสมใจนะครับจะได้ลูกค้าใหม่นะ กลับเข้ามานะครับรวมถึงว่าทั้ง ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับก็จะถือว่าจะทยอยกันเข้ามานะครับผลของเม็ดเงินนะที่จะมีรายได้เข้ามาเนี่ยก็จะเริ่มดีขึ้นไปใจแล้วก็จะฟูขึ้นนะครับจากที่เคย ท้อแท้ไปเพราะว่าจะพยายามขวนขวายอะไรก็ติดแต่ปัญหาเนี่ยนะมันก็จะไม่ติดในลักษณะแบบเดิมๆแล้วนะมันจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดี ทีนี้นะครับเราก็มาดูภาวะว่าการงานหน้าที่การกระทำอะไรต่างๆนะครับของเราเนี่ยนะ มันผ่อนคลายด้วยไหมนะครับเราก็มาดูประกบไปเลยนะก็เห็นเลยว่าหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะของพฤษภเองยังคงต้องสู้อย่างเต็มที่นะอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพราะจะต้องมีเรื่องเหนื่อยๆเข้ามานะครับให้คอยแก้ไขปัญหาต่างๆนะ เต็มกำลังเต็มเดือนเลยนะอย่างบางทีบางคนนะครับเดือนนี้เนี่ยการงานต่างๆชั้นบริหารชั้นจัดการได้เป็นอย่างดีแต่ก็กลับกลายมีเรื่องจุกจิกนะในเรื่องของบริวารนะครับกลับเข้ามากวนใจนะกลับเข้ามากวนเวลางานอย่างเงี้ยนะครับให้มันเกิดขึ้นนะบางทีจะทำงานให้มันลื่นๆไปได้ดีอยู่แล้วนะ บริวารกลับมามีปัญหานะทำให้เราต้องเข้าไปแก้ไขนะครับ รวมถึงลูกๆหลานๆนะ ของชาวพฤษภเองนะครับบางทีมีเกณฑ์การเจ็บป่วยได้ไข้เนี่ยนะจนทำให้ตัวเราเนี่ยนะก็ไปกับลูกนะกระเตงไปกันกับลูกเนี่ยนะครับไปพบแพทย์ไปหาหมออะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะถือว่า เป็นตัวตัดทอนนะนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าบริวารเนี่ยมีความสำคัญอยู่แล้วนะ ของชาวพฤษภเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่เราทำไปนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแก้เคราะห์ให้กับดวงชะตาของตัวเราเองได้ด้วยทีนี้นะครับพอไปดูแลคนอื่นแล้วนะทำงานหนักทำงานเต็มที่ทำงานเต็มกำลังแล้ว ก็อย่าลืม หันกลับมาย้อนดูแลตัวเองด้วยนะเพราะดาวของตัวเองเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะแสดงให้เห็นนะว่าเหนื่อยล้านะครับมีความเหนื่อยล้านะมีความเหนื่อยใจอะไรต่างๆนะครับเกิดขึ้น แต่ถ้าคิดง่ายๆนะ ถ้าเราดูแลสุขภาพดีร่างกายเราดีเราก็หาเงินง่ายหาเงินคล่องแบบนี้นะมันจะได้เป็นแบบกำลังใจไงให้กับชาวพฤษภแล้วมันจะได้เงินง่ายได้เงินคล่องนะตามนี้ด้วยทีนี้เนี่ยนะครับพอหาเงินหาทองการงานก็ทำเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะจะมีเคราะห์จากปัจจัยภายนอกเข้ามาได้บ้างไหมนะครับก็ต้องตอบว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสนะมีเคราะห์จากปัจจัยภายนอกกลับเข้ามานะฮะปัจจัยภายนอกคือเคราะห์ในเรื่องของอุบัติเหตุนะในเรื่องเลือดตกยางออกนะครับนอกจากว่าชาวพฤษภเองเนี่ยนะ ทำงานจนต้องแบบ ให้น้ำเกลืออย่างเงี้ยนะมันก็ถือเป็นการแก้เคล็ดแก้เคราะห์ไปนะครับ บางคนก็คิดนะอยากจะไปตรวจสุขภาพ ตัวเราเองว่า มันเสื่อมโทรมไหมเงี้ยนะก็มีการเจาะเลือดนะเอามาให้หมอตรวจเช็คนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดีไปไงเพราะว่าถือว่าดูแลตัวเองด้วยนะได้เลือดตกยางออกด้วยนะแต่เป็นเลือดตกยางออกในลักษณะแบบว่าหันกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเราเอง แต่เราก็ยังเห็นอยู่นี่นะครับว่าคนรอบข้างคนรอบตัวนะครับเพื่อนฝูงวงสังคมญาติพี่น้องสังคมของเรานะ ยังคง รักเราอยู่นะครับยังคงให้การช่วยเหลือเวลาเรามีภัยยังคงสามารถมาคุยเจรจาปลอบใจปลอบโยนนะรวมถึงว่าให้ชี้ช่องทางชี้ทางออกนะครับดังนั้นนะพฤษภเองก็อย่าเก็บตัวนะครับบางทีมีเพื่อนดีมีมิตรดีนะเขาเตรียมพร้อมที่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือนะครับ เราในหลายๆด้านอยู่แล้วนะ เอาง่ายๆเลยนะครับก็ชวนกันไปทำบุญไงนะชวนมิตรเพื่อนนะไปทำบุญสุนทานนะตามวัดวาอารามต่างๆเพื่อให้สบายอกสบายใจเกิดขึ้นนะครับถือว่าสร้างมิตรสัมพันธ์นะ มาดูในส่วนของความรักนะครับกันบ้างนะ ความรักในเดือนนี้นะครับคนโสดเนี่ยนะมีเกณฑ์แหละนะที่จะพบคู่พบเจอคนที่ถูกใจนะบางทีไปเที่ยวไปทำบุญเจอที่ถูกใจเจอคนถูกใจโดยบังเอิญนะครับถ้าเรากล้านะที่จะสร้างความสัมพันธ์เนี้ยนะความสัมพันธ์ต่างๆในความรักปิ๊งครั้งแรกเลยนะมันก็จะเกิดขึ้นนะแล้วก็สานต่อไปกันยาวๆนะเพราะฉะนั้นถ่ายดีนะในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสด คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับถ้าทะเลาะกันมาที่ผ่านมานะครับเดือนนี้เป็นการ เจรจาใหม่อีกครั้งนะครับกลับมาพูดคุยกันใหม่อีกครั้งไปง้อแล้วก็จะสำเร็จไงนะถึงแม้ว่าพอไปง้อแล้วเนี่ยยังจะมีฟอร์มกันบ้างนะ ว่ายังงอนอยู่ยังอะไรอยู่นะครับแต่ใจเนี่ยนะอ่อนไปแล้วนะอยากกลับมาคืนดีอยากกลับมารักกันดั่งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นใครทะเลาะกันอยู่นะเดือนนี้นะครับกลับมาพูดคุยกันนะพากันไปเที่ยวนะพากันไปไหว้พระทำบุญนะครับความรักที่ดีนั้นก็จะหวนคืนนะกลับเข้ามานะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักรักษาให้ทุกๆลัคนาราศีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทั้งการเงินการงานและความรักรุ่งเรืองตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ